ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ พอริมุรุออกมาจากตึกของโยไมคุงก็ผ่อนลมหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง แล้วริมุรุก็คิดว่าโล่งอกไปทีเขาช่วยรับงานแล้ว แถมยังมีความรู้สึกแง่ดีกับคำเชิญด้วย ริมุรุคงหวังพึ่งเขาได้ ไม่มีอสูรที่ชำนาญการเรื่องการคำนวณเงินเลย แม้ตอนนี้ชูนะยังจะช่วยจัดการบัญชีให้อยู่ แต่ต่อจากนี้คงทำแบบเดิมไม่ได้แล้ว ถ้าระดับหมู่บ้านก็ว่าไปอย่าง แต่ถ้าเป็นขนาดระดับประเทศแล้ว กระทั่งชูนะเองก็ยกมือยอมแพ้ ลิลินนะฝ่ายบริหารจัดการมีแบตเตอร์ผู้ที่เคยเป็นรัฐมนตรีของอาณาจักรคนแคระให้ความร่วมมือ แต่ยังไงบุคลากรก็ไม่พอแน่ๆ ตัวริมุรุจะทำเองก็ไม่ไหว ที่สำคัญยังยุ่งยากด้วย ตอนนั้นริมุรุเองก็นึกถึงโยไม เขาคือชายผู้ที่เก่งกาจในเรื่องเงินทองอย่างหาได้ยากแม้ในสังคมมนุษย์ มีการติดต่อค้าขายกับพวกขุนนาง และยังทำการค้าขายในหลายประเทศ เป็นบุคลากรที่น่าเสียดาย หากหยุดเพียงแค่เป็นพ่อค้าคนหนึ่ง ริมุรุคิดว่าเขาทำประโยชน์ได้แน่ๆ เหนือสิ่งอื่นใดโยไมคุงยังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ถ้าเขารับตำแหน่งผู้รับผิดชอบทางการเงิน ค่าขนมของริมุรุคงเพิ่มขึ้นด้วย จนถึงตอนนี้ ริมุรุร่วมมือกับโยไมคุงแอบหาเงินกัน แต่จากนี้ไปน่าจะวางท่าใหญ่โตฉกเงินมาใช้ได้แล้ว แล้วริมุรุก็เลยคิดว่าแม้เงินในคลังแผ่นดินก็คงจะมั่งคั่งน่าดูเลยนี่ แต่ว่านะทั้งๆที่ไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้พวกลูกน้อง แต่ตัวเองหยิบเงินมาใช้เนี่ย มันรู้สึกผิดยังไงไม่รู้ และเขาก็ได้นึกถึงคำพูดของลูกน้องเขาว่า ทุกอย่างเป็นของท่านริมุรุครับ เพราะทุกคนบอกแบบนี้ริมุรุเลยไม่กล้าผลาญใช้แบบพร่ำเพรื่อนะสิ ก็รู้สึกมันไม่ดียังไงก็ไม่รู้แหละนะ เอาเถอะริมุรุคิดว่าเงินก้อนนั้นควรเอาไว้ใช้เพื่อพัฒนาประเทศมากกว่า แต่เงินก็จำเป็นถึงริมุรุจะไม่สนใจก็เถอะ แต่ต้องพาพวกก๊อปตาไปร้านกลางคืนด้วยอะนะ เวล่าก็พูดว่าอยากไปด้วยจนหนวกหูเหมือนกัน และร้านแบบนั้นโดยพื้นฐานแล้วมันต้องใช้เงิน ถึงริมุรุจะไม่สนใจแต่พวกก๊อปตากับเวล่าต้องเดือดร้อนนี่นา ดูจากจำนวนเงินในคลังแผ่นดินก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าคำนวณจากเงินส่วนตัวของริมุรุแล้วก็เป็นจำนวนเงินที่ใช้ก็หมดไปในชั่วพริบตาอีกอย่าง กระทั่งชูนะที่ปกติเตรียมเงินให้ทันที แต่พอได้ยินว่าจะไปไหนปุ๊บก็เก็บกระเป๋าตังค์ปั๊บ บรรยากาศแบบนั้นทำให้ริมุรุไม่กล้าถามว่าเงินในคลังแผ่นดินนั่นไม่ใช่เงินของตนหรือไงเล่า ด้วยเหตุนี้ริมุรุจึงได้ทำงานพิเศษเพื่อเก็บเงินใช้ส่วนตัวนั่นเอง จากนี้ไปคงไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นอีกแล้ว มีไอเดียที่น่าสนใจไม่เบาอย่างการจัดงานประลองยุทธด้วย โยไมคุงเป็นทรัพยากรบุคคลที่ยอดเยี่ยมอย่างที่คิดจริงๆ ริมุรุไม่รู้หรอกว่าเขาเข้าใจอะไรว่าอะไรยังไง แต่คงครุ่นคิดเรื่องแผนการอย่างจริงจังมากกว่าริมุรุคิดไว้ เขาคิดแผนจำหน่ายยาฟื้นฟูกับยุทธภัณฑ์ด้วย การเรียกแขกจากงานจัดประลองยุทธแล้ว การแนะนำสินค้าได้อย่างง่ายดาย สายตามองการไกลของเขาเป็นของจริง ได้ไอเดียที่ยอดเยี่ยมไม่เบา พอริมุรุกลับไปแล้ว เขาก็ตั้งใจจะเตรียมโครงสร้างสนามประลองไว้ในทันที เจโดกำลังยุ่งอยู่กับการก่อสร้างเมืองใหม่ของอาณาจักรสัตว์อยู่ มิดเองก็ออกไปช่วยรับผิดชอบก่อสร้างในทางนั้น เนื่องจากผู้รับผิดชอบฝ่ายก่อสร้างทั้งคู่ไม่อยู่ ริมุรุจึงรับหน้าที่ทั้งหมดด้วยตัวเอง แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ด้วยจากอานิสงส์จากที่เขาได้ดำเนินการก่อสร้างต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ ทำให้สินทรัพยากรบุคคลในประเทศเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแม้ตอนนี้เองริมุรุก็ทำหน้าที่เอาแต่สั่งการไม่ได้ทำงานใหญ่อะไร มีนายช่างที่เป็นลูกศิษย์ของมิตรที่ชื่อว่าก๊อปคิวอยู่ ขณะนี้เขาคือเสาหลักที่ทำงานด้านสถาปัตยกรรมของเมือง ถ้าเป็นเขาคงสร้างสนามประลองทรงกลมแบบสวยงามตามแผนริมุรุได้ การก่อสร้างตามปกติก็คงต้องใช้เวลาหลายสิบปี สามารถร่นเวลาได้ไม่น้อยด้วยพลังของอสูร แต่ถึงอย่างนั้นพวกริมุรุก็มีเพียงแค่สองเดือน อันน้อยนิดก่อนงานเทศกาลจะเริ่มขึ้น ริมุรุคงให้เขาทำทุกอย่างสำเร็จสมบูรณ์ไม่ได้ เพราะไม่มีเวลา ดังนั้นแค่ทำเวทีให้เสร็จก็น่าจะถือว่าพอแล้วล่ะ ส่วนแบบแปลนก็
คำตอบค้นหาเรื่องโคลอสเซียมสมัยโรมันจากข้อมูลความทรงจำของมาสเตอร์แล้ว กำลังสร้างพิมพ์เขียวโดยใช้ตัวอย่างนั้นเป็นต้นแบบสำเร็จแล้ว
ก็ก็นะทำสำเร็จง่ายๆเลย ริมุรุก็ยังมีกระดาษอยู่ แป๊บเดียวก็ร่างแบบพิมพ์เขียวเพิ่มจินตนาการของริมุรุลงไปด้วย ตามปกติแค่ขั้นตอนร่างแบบแปลนก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนแล้วล่ะนะ ทั้งเรื่องวัดขนาดพื้นที่เอ่ย การคำนวณระดับความทนทานเอ่ย ถ้าทำงานไม่ดีแค่งานส่วนนี้จะกินเวลาไปถึงปีก็ไม่แปลก อีกอย่างพิมพ์เขียวซึ่งใช้คอมพิวเตอร์ทำเป็นวันๆ ตอนนี้กลับใช้มือเขียนได้อย่างง่ายดาย การสนับสนุนจากอาจารย์ราฟาเอลมีประโยชน์ในเรื่องยิบย่อยอย่างนี้เช่นกัน ตัวริมุรุเองรู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผล แต่ป่านนี้แล้วอย่าไปสนใจเรื่องหยุมหยิมแบบนั้นแล้วกัน เอาล่ะ แล้วพิมพ์เขียวก็เสร็จด้วยประการฉะนี้ ที่เหลือก็แค่ปรึกษากับก๊อปคิวสินะ ก่อนหน้านั้นก็อยากไปเยี่ยมชมสมาคมอิสระด้วย เพราะไหนๆก็มาถึงอาณาจักรเบอร์มุนแล้ว เขาก็เลยมอบแบบพิมพ์เขียวให้ก๊อปคิวไว้ก่อน เมื่อเขาว่างงานแล้ว ให้ตามหัวหน้าช่างไปรวมตัวกันที่หน้างานก็พอ ต่อมาริมุรุก็เลยตะโกนเรียกลังก้า ลังก้าอยู่ไหม ลังก้าเลยตอบมาว่าข้าอยู่นี่นายของข้าริมุรุเรียกลังก้าออกมาลังก้าก็ตอบโดยโผล่หัวออกมาจากเงาของริมุรุปฏิบัติการปราบปรามอาณาจักรฟามุสจบลงทุกคนนอกจากดีอาโบจึงกลับมาแล้วและเนื่องจากตรงนี้เป็นตำแหน่งประจำของลังก้าเขาจึงได้แอบอยู่ในเงาของริมุรุริมุรุก็เลยยื่นแบบพิมพ์เขียวสนามประลองที่เพิ่งเขียนเสร็จหมาดๆให้ลังก้า เขาพูดว่าเอานี่ไปยื่นให้นายช่างที่ชื่อก๊อปคิวที่อยู่ในเมืองทีแล้วก็ฝากบอกได้ไหมว่าถ้ามือว่างแล้วให้มารวมตัวที่ประตูทิศตะวันตก รับทราบครับแต่ว่าท่านริมุรุยังกลับไม่ได้หรือครับ พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเลยตอบกลับไปว่าอืมไหนๆก็ไหนๆแล้วจะไปเจอฟิลคุงแล้วค่อยกลับน่ะถ้าอย่างนั้นก็จำเป็นต้องมีคนคุ้มครองไม่ใช่หรือครับ พอลังก้ารู้ว่าริมุรุยังไม่กลับก็ดูไม่สบายใจเล็กน้อยคางของเขาตกร่วงลงแต่ไม่ต้องเป็นห่วงขนาดนั้นหรอกเห็นแบบนี้อย่างน้อยเขาก็เป็นจอมมารแล้วนะกระทั่งตอนนี้ก็ยังเปิดการทำงานของการป้องกันสมบูรณ์แบบอย่างไม่ประมาท ถ้ามีการโจมตีที่ผ่ามันมาได้จะอยู่ที่ไหนก็คงไม่ปลอดภัยหรอก ลังก้าเองก็วิตกกังวลเกินเหตุแล้วริมุรุเลยพูดกับเขาว่าไม่เป็นไรหรอกฉันตั้งใจแค่จะคุยนิดหน่อยแล้วก็กลับ ที่น่าเป็นห่วงคือโยไมคุงต่างหากมีขุนนางเพี้ยนๆมายุ่มย่ามคนแบบนั้นจะทำอะไรก็ไม่รู้พอลังก้าได้ยินเช่นนั้นเขาเลยพูดว่า อ๋อเจ้าคนเห็นแก่ได้นั่นเองให้ข้าไปขย้ำสักคำไหมครับพอได้ยินเช่นนั้นเรมูรุก็คิดในใจว่าหยุดเลยครับถ้าทำเรื่องแบบนั้นในเมืองของประเทศอื่น นั่นต่างหากที่จะเป็นปัญหาใหญ่นะครับ แต่ว่าเรมูรุก็เลยพูดว่า นายนี่นะไม่รู้ว่าเพราะจับคู่กับชิออนบ่อยหรือเปล่าแต่ก้าวร้าวไปหน่อยนะฉันว่านายไปเรียนรู้สามัญสำนึกมาสักหน่อยจะดีกว่า อะอะไรกัน ลังก้าตกตะลึงกับถ้อยคำของเรมูรุดูท่าเขาจะไม่รู้ตัว แล้วริมุรุเลยถามเขาว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ได้ไปสู้นายได้ทำตามที่ฉันบอกแน่นะไม่ใช่ว่าทำเกินเหตุหรอกใช่ไหม พอได้ยินคำถามนั้นเขาก็ตอบแบบกระอักกระอ่วนอะข้าไม่ได้ทำเรื่องแบบนั้นหรอกครับนายของข้าท่าทางของลังก้าลุกลี้ลุกลนหรือไม่แน่ว่า ริมุรุได้รับรายงานจากกอปตะและกาวิลแค่ว่าไม่ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ก็อ่ะอืมมีท่านลังก้าอยู่ด้วยช่างพึ่งพาได้จริงๆเท่านั้นเองพวกเขาดูมีพิรุธแต่ริมุรุไม่ได้จี้ถามเพราะถ้าถามไปคนที่ท่าทางจะปวดหัวก็จะเป็นเขานี่แหละ เรื่องนี้ริมุรุให้ดีอาโบดูแลอยู่ถ้าหมอนั่นไม่ได้บ่นว่าไม่พอใจก็ควรพิจารณาว่าไม่เป็นปัญหา อย่างที่คนเขาเรียกกันว่าผัดวันประกันพรุ่ง แต่เอาเถอะมีเรื่องที่เป็นปัญหาจริงก็คงมีรายงานเข้ามาแล้ว เอาเป็นว่าเรื่องนี้ยอมเชื่อเขาละกันส่วนลังก้าริมุรุอยากเตือนว่าหลังจากนี้ระวังจะถูกชิออนทำเสียนิสัยแล้วริมุรุก็เลยพูดกับลังก้าอีกว่า ลังก้าจังจริงๆนะห้ามทำอะไรมุทะลุเชียวล่ะริมุรุลูบคอของลังก้าพลางย้ำเตือนปรามเขาไว้ และเขาเลยตอบว่าเข้าใจแล้วครับลังก้าพยักหน้ารับอย่างว่าง่าย เรื่องนี้จบลงเพียงเท่านี้ ดีละถ้างั้นกลับไปแล้ววานฝากข้อความด้วยนะ อีกอย่าง ถ้ามีฝ่ายรักษาความปลอดภัยที่ว่างอยู่ฉันอยากให้ไปคุ้มครองโยไมคุงหน่อย แล้วขณะเดียวกันก็ตรวจสอบไปด้วยนะ รับทราบครับลังก้าเอ่ยทิ้งท้ายแล้วมุดเงาของริมุรุจากไป ริมุรุตัดสินใจส่งผู้คุ้มกันเพื่อไปคุ้มครองโยไมคุงเผื่อไว้ ตั้งใจว่าจะปกป้องเขาจากในเงาไม่ให้เขารู้ตัว ถึงจะไม่รู้ว่าใครจะมาทำหน้าที่ แต่คนที่ได้รับอนุญาตให้เคลื่อนไหวด้วยตัวคนเดียวในฝ่ายรักษาความปลอดภัยก็มีน้อย มือใหม่ไม่ต้องพูดถึง อย่างน้อยคนที่มาต้องเป็นบุคคลที่มีความสามารถในระดับหัวหน้ากลุ่ม หัวหน้ากลุ่มหมายถึงผู้นำทีมกลุ่มละห้าคน ถ้าเปรียบนักผจญภัยก็เทียบกับแรงบี คงไม่มีปัญหาอะไรในการมอบหมายภารกิจคุ้มครอง ระหว่างที่อยู่ในเมืองริบุรับรู้กลิ่นอายของโยไมคุงได้อยู่หากเกิดอะไรขึ้นก็รู้ได้ในทันที ดังนั้นก่อนที่ผู้คุ้มกันจะมาเขาคิดว่าไปเจอฟิลคุงน่าจะดีกว่า ริบุรุเปิดประตูอาคารสมาคมอิสระสาขาเบอร์มุนแล้วเข้าไปข้างใน ครั้งก่อนตัวริบุรุทำเกินไปหน่อยเลยกังวลว่าจะมีคนแตกตื่นกันหรือเปล่า แม้จะสายตาทิ่มแทงว่าใครน่ะ แต่ตัวเขาก็ไปถึงโต๊ะประชาสัมพันธ์โดยไม่ถูกพูดอะไรใส่ และเขาก็นึกในใจว่าจริงด้วย ตอนที่มาก่อนหน้านี้ตัวเขาสวมหน้ากากอยู่เขาคงไม่รู้ว่าเป็นใคร ช่างมันเถอะ ถ้าไม่ได้ฟิลเป็นคนกลางแค่ยื่นหนังสือชี้แจงแล้วก็กลับ แล้วริมุรุก็ได้พูดกับพนักงานว่า สวัสดีฉันชื่อริมุรุช่วยไปแจ้งคุณฟิลหัวหน้าสาขาทีได้ไหม เออ นี่บัตรประจำตัว ริมุรุว่าแล้วก็หยิบบัตรประจำตัวรูปแบบการ์ดออกมาจากกระเพาะ แล้วส่งให้สาวประชาสัมพันธ์ที่ต้อนรับอยู่ แล้วก็ได้มีเสียงของผู้คนลอยมาว่าสาวน้อยแบบนั้นเป็นนักผจญภัยด้วยเหรือ แต่ริมุรุก็ได้ยินเสียงที่พูดแต่อย่าไปสนใจเลย ส่วนสาวประชาสัมพันธ์ก็จำริมุรุได้ เธอแก้มแดงแป๊ดแล้วเหม่อมองริมุรุแล้วพูดว่า เอ๊ะคุณริมุรุสินะคะ แหมแหมไม่ได้พบกันเสียนานเลย สบายดีหรือเปล่าคะ พอริมุรุได้ยินคำถามนั้นเลยตอบกลับไปว่า อืม เออ สบายดี สบายดี คุณหนูเองก็ดูสบายดีเหมือนกันก็ดีแล้ว ค่ะ ฉันสบายดีที่สำคัญกว่านั้น ทราบมาว่าคุณริมุรุผ่านการทดสอบจากสำนักงานใหญ่ด้วย ว่าเป็นแรง บี บวก แล้วสินะคะ สุดยอดไปเลย นับถือจริงๆค่ะ อ๋อ นั่นสินะ จริงๆแล้วฉันอยากเป็นแรง เอ เลย แต่ฉันมีเรื่องยุ่งนิดหน่อยนะ ความจริงแล้วริมุรุแค่รู้สึกว่ามันยุ่งยากเฉยๆแล้วนะ นั่นก็เพราะว่าถ้าอยู่แรงสูงกว่าแรง บี แล้ว สิทธิอำนาจจะเพิ่มพูนอย่างมาก กับการนั้นหน้าที่ก็เพิ่มขึ้นด้วย แม้แต่แรง บี บวกริมุรุก็รู้สึกว่าวุ่นวายไม่น้อยแล้ว เขาก็เลยคิดว่าไว้มาเอาแรงสูงกว่านี้ตอนที่จำเป็นก็ได้ ถึงแรงจะเพิ่มขึ้นก็ไม่ใช่ว่าจะได้เงิน แถมยังถูกตามตัวเมื่อเกิดเหตุร้าย กับการการเข้าออกแต่ละประเทศก็ยืดหยุ่นขึ้น สามารถพักแรมทานอาหารที่สาขาของสมาคมได้ฟรี ก็นะ พอพูดอย่างนี้ดูแล้ว ถึงจะน่ายินดีที่เตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่าง แต่การถูกบังคับมันก็เดือดร้อนซะด้วยสิทว่าคงไม่จำเป็นต้องเอ่ยถ้อยคำที่ทำร้ายความฝันเธอแบบนั้น และสาวประชาสัมพันธ์เลยพูดกับริบุรุอีกว่า หากเป็นคนริบุรุแล้วก็คงต้องผ่านอยู่แล้วล่ะค่ะ ฉันจะเป็นกำลังใจให้นะคะ พอริบุรุได้ยินเช่นนั้นเขาเลยพูดว่า เออเออข้าขอบคุณนะ ฮ่าฮ่า โดนเจ้ามองด้วยแววตาระยิบระยับขนาดนั้น เขาก็แย่สิ ขณะที่ริบุรุคิดเช่นนี้ สาวประชาสัมพันธ์ก็โยนลูกระเบิดออกมา จะว่าไปแล้วคุณริบุรุใช้ชื่อเดียวกับจอมารแล้วไม่ลำบากหรือคะ มีระบบการให้เปลี่ยนชื่ออยู่นะคะ ถ้าเดือดร้อนยังไงก็สามารถลงทะเบียนชื่อใหม่กับทางกิลด์ได้ค่ะ หากไปในภูมิภาคที่ไม่มีคนรู้จักหน้าตาก็สามารถเคลื่อนไหวในฐานะผู้เริ่มต้นโดยแรงตกลงมาหนึ่งขั้นนะคะ คุณจะทำอย่างไรคะ พอริบุรุได้ยินเช่นนั้นเขาคิดอยู่แป๊บหนึ่งอ่ะอืม ลืมไปเลย ตัวเขากลายเป็นจอมารไปแล้ว แต่ดันแสดงชื่อทั้งๆที่อย่างนั้นไปเลยแฮะ ขณะที่นามริบุรุเทมเพสนิวบี้ ดาราดวงใหม่หนึ่งในออกตาแกรมที่รู้จักกัน ริบุรุที่เป็นนักผจญภัยมีปัญหาแทนงั้นเหรอถอนตัวจากวงการนักผจญภัยเลยไหม ตอนนี้อย่างไรก็ต้องเคลื่อนไหวในฐานะนักผจญภัย ก็พิจารณาใช้สิทธิ์เปลี่ยนชื่อก็ด้วยดีกว่า กรณีของริบุรุดูถ้าจะสตาร์ทจาก rank B ได้ด้วย แค่นั้นก็พอแล้ว แล้วริบุรุก็เลยพูดว่า ขอบคุณนะ ได้ฟังเรื่องดีๆแล้วสิ หากถึงตอนนั้นก็รบกวนด้วยนะ ว่าแต่ช่วยแจ้งเขาไปได้หรือเปล่า อะค่ะ ถึงตอนนั้นก็ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะนำทางไปเดี๋ยวนี้แหละนะคะ แม้จะพูดกันยาวแต่ก็ให้ผ่านไปโดยราบรื่น ริบุรุได้ยินเสียงเจี้ยวเจ้า จากข้างหลังจากที่คนมองริบุรุถูกนำทางไป พวกเขาก็พูดกันประมาณว่าเอาจริงดิ สาวน้อยคนนั้นคือใครกัน เสียงเช่นนั้นแทรกด้วยเสียงของคนตรงนั้น ที่เหมือนจะได้ดูการต่อสู้ตอนที่บุรุมาก่อนหน้านี้ด้วย อะโกหกหน้าเป็นสาวน้อยน่ารักขนาดนี้เชียวเลย นะไม่อยากจะเชื่อ นี่คือใบหน้าจริงๆของท่านริบุรุผู้ปราบเลเซอร์เดมอน ปีศาจชั้นต่ำได้อย่างง่ายดายหรือเนี่ย จะว่าไปชื่อเดียวกันกับจอมันใช่ไหมนะ หรือว่าจะเป็นเจ้าตัว จะบ้าหรือจะเป็นไปได้ยังไงเล่า นะนั่นสินะ ว่าฮ่า ข่าวลือของริบุรุได้แพร่กระจายกันประมาณนี้ แม้อาจจะไม่ได้ต้องกังวลมากมายอย่างที่คิดไว้ก็ได้กระมัง และเขาก็คิดว่าไม่แน่ว่าชื่อริมุรุอาจจะไม่ได้หายากขนาดนั้นก็ได้นะ ริมุรุก็มุ่งหน้าไปยังห้องที่ฟิลคุงรออยู่โดยคิดเช่นนั้นไปพลางๆ พอเข้าไปข้างในอย่างสบายๆ ฟิลคุงที่เห็นริมุรุก็กุมขมับ ริมุรุก็เลยทักทายเขาโดยไม่เกรงใจ ว่าไงฉันมาเที่ยวเล่นแล้วนะ เป็นอะไรเหรือเกิดอะไรขึ้น ทำหน้าเครียดเชียว แต่เขาก็ตอบกลับมาว่า แม้พอดีจนถึงตะกี้นี้ก็สงบสุขดี แล้วจู่ๆจอมารก็ปรากฏตัวนะครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ถึงกับตกใจเล็กน้อย อะจริงเหรอแย่ละสิใจเย็นไปหน่อยหรือเปล่า ดูเหมือนว่าเขายังไม่รู้ตัวเลยว่าจอมารที่ว่านั่นหมายถึงตัวเขา แล้วฟีคุงได้พูดอีกว่า ไม่หรอกไม่หรอกครับ จอมมารคนนั้นก็อยู่ต่อหน้าต่อตานี่แหละครับ เอาละควรทำอย่างไรดีกันล่ะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็รู้สึกเหมือนจะรู้ตัวแล้วก็เลยพูดว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเสิร์ฟชาดีกว่าไหมล่ะ ถ้ามีเค้กฉันว่าจอมมารคงจะชอบนะ เค้กนี่คืออะไรเหรอครับ ของกินหรูหราแบบนั้นจะหาได้ง่ายๆขนาดนั้นได้ยังไงกันครับ ให้ตายสิ ทำไมท่านริมุรุที่เป็นจอมมารแล้วถึงได้เดินไปทั่วตามใจชอบขนาดนี้กันนะ แม้ฟรีคุงเขาจะบ่นแต่เขาก็เตรียมชาให้ เขาคือชายผู้ขยันซื่อสัตย์ผิดกับภาพลักษณ์ของเขา ริมุรุก็บอกขอบคุณแล้วรับชามา หลังจากดื่มชาไปจิบหนึ่งเขาเข้าเรื่องจริงจัง ท่านริมุรุเรื่องคราวนี้ผมต้องขออภัยด้วย การกระตุ้นศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพจิมไปได้ไม่สวยเลย สุดท้ายก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ครูเซเดอร์เคลื่อนไหว พอเขาพูดเช่นนั้นริมุรุก็เลยพูดว่า ไม่หรอก ฉันว่านั่นมันช่วยไม่ได้เลยนะ ถึงยังไงดูเหมือนว่าเจ้าพวกที่ชื่อว่าปรมาจารย์แห่งวันทั้งเจ็ดเป็นคนชักใยอยู่เบื้องหลังซะด้วยสิ พอได้ยินเช่นนั้นเขาเลยถึงกับตกใจ ฮะ แต่ริมุรุก็ไม่ได้สนใจแล้วพูดตอบว่า เพราะงั้นแหละถึงจะร้องเรียนเท่าไหร่ ว่าพวกฉันไม่ได้เป็นอันตรายก็คงไม่มีหูไว้ฟังหรอกมั้ง ต่อมาฟีคุงเลยถามกลับมาว่า ปรมาจารย์แห่งวันทั้งเจ็ดน่ะหรือ เออเหล่าผู้ที่ปกป้องมวลมนุษย์วีรบุรุษในตำนานเหล่านั้นน่ะเหรอ พอได้ยินคำถามนั้นริมุรุเลยพูดไปอีกว่า ถ้าจะเป็นคนที่นายว่านะ ฮินาตะเองก็ถูกโจมตี แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างก็เลยปลอดภัยดี ประมาณว่าความเข้าใจผิดก็คลี่คลายแล้วล่ะนะทว่าน่าเศร้าที่มีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายหนึ่งราย ดูเหมือนว่าคนที่ชื่อเจโรโดซึ่งเป็นระดับหัวหน้าหน่วยจะหายสาบสูญ พอได้ยินเช่นนั้นฟีคุงเลยพูดว่า เจโรโดแห่งไฟแม้จะไม่เท่าคุณชิสุ แต่หากเขาเป็นหนึ่งในสิบมหานักบุญ ผู้พิทักษ์มวลมนุษย์ ผู้ชำนาญการใช้หอกอันงดงามตระการตา ที่ประสานกับจิตวิญญาณแห่งเปลวเพลิง ฟีคุงบ่นพึมพำอย่างอาลัยเมื่อได้ยินคำพูดของเรบุรุ เจโรโดคนที่บุรุเห็นคือ วันทั้งเจ็ดที่จำแลงกายมาซึ่งไม่ได้พบกันตรงๆ ถึงไม่แน่ชัดว่าเขาเป็นบุคคลแบบไหน แต่ดูเหมือนจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ถ้าเป็นเซียนอย่างฟิลคุงจะรู้จักก็คงไม่แปลกกระมัง ถึงไม่รู้จะบอกว่าหายสาบสูญ แต่เกรงว่าคงถูกสังหารแล้วกระมัง แม้จะผิดต่อเกียร์ลูโด แต่จนป่านนี้ก็ทำได้เพียงแค่ภาวนาให้ไปสู่สุคติเท่านั้น จากนั้นริบุรุก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาจนถึงตอนนี้อย่างสั้นๆ นอกจากฟิลคุงเคยแสดงความเป็นห่วงริบุรุก็เลยเล่าเรื่องวันโพคีฟให้ฟังด้วย เรื่องที่จอมมารกลายเป็นแปดตน และเรื่องที่ขนานนามกันว่าออกตาแกรม ริบุรุทวนเรื่องการต่อสู้กับฮินาตะและเรื่องวาระสุดท้ายของวันทั้งเจ็ดด้วย แน่นอนว่าริบุรุกลบเกลื่อนเรื่องตัวตนที่แท้จริงของโรเมนัส แม้ริบุรุจะขึ้นชื่อว่าปากพร่อยแต่ก็ไม่ได้เลินเล่อขนาดเพ่งพายเรื่องความลับสุดยอดออกมา ต่อมาฟิลคุงเลยพูดว่าอย่างนั้นหรือครับ ทางเราพยายามติดต่อเท่าไหร่ก็โดนตีกลับทางช่องเจรจาติดต่อตลอดเลย สาขาของศาสนาจักรแห่งทิศบจิมก็พูดด้วยไม่รู้เรื่อง ผมเลยส่งคนไปที่สำนักงานใหญ่เลยด้วย แต่ว่าก็ไม่สามารถเข้าพบบุคคลที่ระดับสูงกว่าระดับนักบวชได้ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าวันทั้งเจ็ดจะเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลัง พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่าฮินาตะเองก็พูดอย่างนั้นเหมือนกันพอดูท่าเธอก็ยอมรับว่าสิ่งที่เป็นจริงมีเพียงแค่ศรัทธาต่อลูเมนัส เออเทพีลูเมนัสเท่านั้นน่ะ ต่อมาฟิลคุงเลยพูดว่ามนุษย์อ่อนแอเพราะงั้นเลยถึงได้พึ่งพาพลังของเทพเจ้า พอได้ยินคำนั้นริมุรุเลยถามกลับไปว่าฟิลเองก็เป็นเหมือนกันเลย แต่ฟิลคุงก็ตอบกลับมาว่า ฮ่าฮ่าผมไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ ผมมีชีวิตโดยเตรียมใจไว้แล้วว่ายามที่ตนเองสิ้นพลังก็คือวาระสุดท้าย ถึงจะปรารถนาปาฏิหาริย์แต่ก็ไม่ได้ภาวนากับเทพ นี่ไม่เคยเจอหรอกครับ อ๋อฟิลคุงเป็นพวกเทวนิยมนี่เอง ในโลกนี้มีอสูรที่ทรงพลังเหนืออำนาจปกติ ถูกบูชาในฐานะเทพเจ้าประจำท้องถิ่นอยู่ อย่างไรก็ตามเพราะคงเคยเจอนี่แหละถึงได้พึ่งพา ดูเหมือนลูเมนัสเองก็ปกป้องแค่คนที่เคยเจอตนเองในตอนแรกเท่านั้นด้วยสิ ส่วนฟิลคุงไม่มีตัวตนแบบนั้นมาปกป้องเลย พึ่งพาพลังของตัวเองอยู่สินะ ถึงเหตุผลจะเป็นไปตามส่วนที่ได้ส่วนเสียก็เถอะ แต่ว่าเข้าใจง่ายดี แล้วริมุรุเลยพูดกับเขาว่าฉันเข้าใจความรู้สึกที่อยากจะวิงวอนเทพเจ้าอยู่หรอกนะ แต่ความเป็นจริงก็เป็นได้แค่อย่างนั้นแหละ เรื่องเทพีลูมินัสเอาไว้ที่หลัง เรื่องในคราวนี้เราปองดองกับศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพจิมได้แล้วด้วย แค่นั้นก็ถือว่าดีแล้วล่ะ ด้วยความที่ริมุรุรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเทพีลูมินัส ถึงได้เข้าใจความไร้ความหมายของการสวดภาวนา แต่ก็นะ พูดไปก็ไม่ได้อะไร บางทีอาจการภาวนาเองก็เป็นกลายเป็นพลังได้เหมือนกัน แล้วริมุรุก็คิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องเอ่ยขัดเขาหรอก แล้วฟิลคุงเลยพูดว่านั่นสินะครับ ผมรู้สึกเหมือนว่าได้เอาภาระบนบ่าออกไปเลย ฟิลคุงเอ่ยแล้วหัวเราะ ดูท่าเขาจะกัดกลุ้มที่ไม่มีผลงาน ทั้งที่บอกว่าจะกระตุ้นศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพจิม เพราะสัญญากับริมุรุไว้ แต่การที่เขาเป็นห่วงถึงขนาดนี้ริมุรุก็ดีใจเหมือนกัน เมื่อคุยเรื่องสัพเพเหระเล่าความเป็นมาจบริมุรุก็ลุกขึ้น แล้วก็ผุดนึกขึ้นมาได้ว่า เออถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะไปแล้วนะ อันนี้ให้นายเอาไว้ด้วยละกันริมุรุหยิบซองจดหมายออกมาจากกระเป๋าเสื้อแล้วยื่นให้ฟิลคุง ซองจดหมายนั้นคือหนังสือเชิญไปร่วมงานเทศกาลเปิดประเทศ ซึ่งกำหนดการจะจัดขึ้นในประเทศของพวกริมุรุ ริมุรุขอคุยเพลินจนเกือบลืมให้ นี่ต่างหากคือจุดประสงค์ที่เขามาในวันนี้ ฟิลคุงที่เห็นเช่นนี้ก็เลยถามกลับมาว่านี่คือ แต่ริมุรุก็ตอบกลับมาว่าคราวนี้ฉันตั้งใจจะโฆษณาเมืองของพวกฉันให้ยิ่งใหญ่ไปพร้อมกับการเปิดตัวรับตำแหน่งจอมมารของฉันด้วยนะตั้งชื่อเรียกความสนใจว่างานเทศกาลเปิดประเทศกินดื่มฉลองให้ครื้นเครง ฉันส่งจดหมายเชิญไปให้พวกขุนนางประเทศเพื่อนบ้านด้วยเหมือนกัน ฟิลเองก็มาร่วมงานให้ได้นะ ฮะปะประเดี๋ยวสิครับท่านริมุรุ ถึงผมจะร่วมงานไปก็ เขายังพูดไม่จบเลยริมุรุก็พูดขัดเขาว่า ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่มีจดหมายเชิญถึงกษัตริย์เบอร์มุนด้วยนะ ช่วยเอาไปส่งให้ทีสิ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไปให้โดยตรงเลยอ่านั่นคงยุ่งยากสินะ แล้วริมุรุเลยตอบว่าใช่นะสิถึงราชอาณาจักรคนแคะกับดยุคเอรันโดจะส่งไปให้โดยตรงแต่กับประเทศอื่นๆที่เราไม่เคยพบหน้าค่าตากันเลยให้อสูรไปหาคงจะกลายเป็นเรื่องวุ่นเลยส่งให้ guild master ของแต่ละประเทศแทนกับกษัตริย์เบอร์มุนที่เคยเจอกันหนหนึ่งก็จริงแต่จะให้จอมมารไปหามันก็น่าอึดอัดใช่ไหมล่ะพอรู้ว่าแล้วขำฟิคุงก็ยิ้มแบบเจียนๆแล้วเขาก็บอกว่ามันเอาเรื่องพอตัวตั้งแต่ตอนที่จอมมารมาที่นี่แล้วล่ะครับ ผมขอรับฝากจดหมายฉบับนี้เอาไว้นะครับผมจะส่งให้ถึงกษัตริย์แน่ๆ จากนั้นฟิวก็ปรับสีหน้าท่าทางใหม่แล้วพูดยืนยันเท่านี้ก็สะสางธุระเสร็จเรบรูตั้งใจว่าคราวนี้จะกลับแล้วแต่ฟิวคุงก็เอ่ยขึ้นมาราวกับนึกอะไรขึ้นได้ ใช่ใช่แกนมาสเตอร์ได้แสดงความคิดเห็นเป็นห่วงท่านริมุรุด้วยครับเขาพยายามเจรจากับศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพจิมอย่างหนักด้วยผมจะไปบอกให้นะครับว่าปัญหาคลี่คลายแล้ว พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นก็เลยนึกขึ้นมาว่ายูกิเป็นห่วงพวกเราด้วยงั้นหรือเนี่ย หลังจากที่เจอกับหมอนั่นครั้งสุดท้ายก็เกิดอะไรขึ้นหลายอย่างรู้สึกคิดถึงยังไงไม่รู้ แล้วริมุรุก็เลยพูดว่างั้นเหรอดูเหมือนว่าจะสร้างความเดือดร้อนให้ยูกิด้วยแล้วสินะคงไม่เป็นการเดือดร้อนหรอกมั้งครับสำหรับกิวแล้วใจจริงก็ไม่อยากเป็นศัตรูกับศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าคลี่คลายด้วยการพูดคุยก็คงจะพิจารณาว่านั่นดีที่สุดแล้วล่ะครับ ฟิคุงบอกริมุรุว่าไม่ต้องใส่ใจมากนักหรอก แต่ริมุรุก็ต้องขอบคุณเขาสักครั้งพอคิดเช่นนั้นริมุรุก็เลยนึกขึ้นได้แล้วพูดว่าใช่แล้วเชิญยูกิด้วยดีไหมนะนั่นจะทำให้เขาเดือดร้อนหรือเปล่า พอริมุรุพูดเช่นนั้นฟิคุงเลยพูดว่าอืมไม่รู้สิครับผมเองก็กระไรอยู่พอเห็นอย่างนั้นเขาก็เป็นคนที่งานยุ่งมากเลยไม่รู้ว่าเขาจะมีเวลาหรือเปล่า พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่าขาไปขากลับฉันจะไปรับไปส่งเองถ้าแค่วันเดียวคงไปได้ไม่ใช่เรื่องไง ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องไว้ฉันจะไปเที่ยวหาเองเพราะงั้นวานส่งเจ้านี่ให้ทีนะ ริมุรุบอกแล้วเขียนจดหมายต่อหน้าฟิลจากนั้นก็ใส่ลงในซองจดหมายปิดไปด้วยกันกับจดหมายเชิญแล้วยื่นให้ฟิลที่ทำท่าทางเหนื่อยหน่าย ท่านริมุรุท่านเอากระดาษนั่นมาจากไหนช่างมันเถอะครับ แค่จดหมายใช้เวทมนต์ขนส่งไปก็ได้แต่แค่นั้นผลลัพธ์ไว้ก็แล้วกันฟิลคุงเขาพูดเหมือนจะเหน็ดเหนื่อย แล้วริมุรุเขาก็คิดว่าเขาอาจจะไหว้วานไปอย่างง่ายๆมากไปกระมังอ้าโทษทีนะฝากด้วยนะครับรับทราบแล้วล่ะครับท่านริมุรุ แล้วริมุรุก็เลยพูดต่อว่าเออแล้วก็มิริมอาจจะมางานเทศกาลเปิดประเทศด้วยนะ หลังจากที่แน่ใจว่าฟิลคุงรับจดหมายไปแล้วริมุรุก็โยนถ้อยคำราวกับระเบิดไปลูกหนึ่ง ฟิลคุงก็ทำท่าทางตกใจมิริมอะหรือว่า แต่ริมุรุก็ไม่ได้สนใจและพูดต่อว่า ถ้างั้นก็ตามนี้นะ เขายิ้มกลบเกลื่อนแล้วหลบหนีจากสถานที่แห่งนั้นไป และเขาก็รู้สึกเหมือนว่าได้ยินน้ำเสียงที่แตกตื่นอย่างมากตามหลังมาว่าเดี๋ยว คงไม่ใช่จอมมารไม่ริมหรอกใช่ไหมครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวแต่จะทำเป็นไม่ได้ยินก็แล้วกัน พอริบุรุออกมาจากอาคารกิวก็มีชายผู้หนึ่งกระโจนออกมาจากเงาเบื้องหน้าริบุรุแล้วคุกเข่าอยู่อย่างนอบน้อม ข้ากอบเอมอนผู้นี้ได้ตอบรับการเรียกหาของฝ่าบาทริบุรุและเร่งรุดมาหาท่านแล้วครับ ชายคนนี้มีนามว่ากอบเอมอนคือหนึ่งในฮอบกอบลินที่ริบุรุตั้งชื่อให้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างทะเยอทะยานถ้าจำไม่ผิดริบุรุเคยได้ยินมาว่าตอนที่ริกุรุโดเป็นผู้บัญชาการเขาเคยวิวาทกับกอบตะเพื่อแย่งชิงตำแหน่งรองบัญชาการ แน่นอนว่ารับประกันได้ว่าเรื่องความสามารถแล้วริบุรุเลยพูดกับเขาว่าอ้าวนายไม่ได้เป็นรองหัวหน้ากองร้อยหรอกเหรอตอนนี้กอบตะเป็นหัวหน้าหน่วยของกอบลินไรเดอร์หน่วยรบหมาป่าคู่ยักษ์แล้วส่วนนายก็ย้ายไปอยู่หน่วยอื่นแล้วนี่ การเป็นหัวหน้ากองร้อยหมายความว่าเป็นคนที่มีความสามารถให้รับผิดชอบตำแหน่งหัวหน้าหน่วยได้ถึงจะไม่มีใครในหน่วยก็รับตำแหน่งนี้ได้ไม่ได้แปลว่ามีลูกน้องอยู่ร้อยคนจริงๆแน่นอนว่าตำแหน่งหัวหน้าหน่วยย่อมสูงกว่า แต่กล่าวได้ว่าตำแหน่งนี้มีฝีมือสูงกว่าหัวหน้าหน่วยกองที่มีคนห้าคนถึงสิบคนรับคำสั่งอย่างเทียบไม่ติด ต่อมากอบลินตอนนั้นเลยพูดว่าครับที่จริงแล้วข้าไม่อยากทำงานภายใต้ใครเลยณตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะลองเคลื่อนไหวเองตัวคนเดียวดูข้าอยากจะรวบรวมลูกน้องที่ขึ้นตรงต่อกับข้าเองแล้วสร้างหน่วยของตัวเองเท่านั้นขึ้นมานะครับ พอริบุรุได้ยินเช่นนั้นเขาคิดในใจว่าโอ้โห เป็นพวกใจเด็ดไม่เบานะเนี่ยแต่เอาเถอะการที่เขาไม่อยากทำงานภายใต้คำสั่งของก๊อบตะถึงขนาดนั้นถึงขนาดเตะตำแหน่งรองหัวหน้าหน่วยยอดนิยมอย่างกอบลินไรเดอร์ทิ้งก็ไม่แปลกที่เขาจะมีความคิดทะเยอทะยานขนาดนี้ แล้วริบุรุก็เลยพูดกับเขาว่างั้นเหรอพยายามเข้านะโยไมคุงเป็นคนที่ฉันหวังพึ่งพาอยู่ ช่วยปกป้องเขาอย่างดีโดยพยายามไม่ให้เขารู้ตัวมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะแล้วก็วิธีมัดใจคนของเขาเป็นตัวอย่างให้ได้เรียนรู้ค่อนข้างดีเลยล่ะ ถึงจะจูงใจคนด้วยการเจรจาด้วยส่วนได้ส่วนเสียก็เถอะแต่ท้ายที่สุดมันก็ไม่ใช่แค่นั้นคุ้มครองไปพางเรียนรู้จากเขาไปเสียล่ะ ครับจะทำหน้าที่โดยจดจำถ้อยคำของฝ่าบาทเรบุรุไว้ในจิตใจของผมครับ ก๊อบเอมอนเอาจริงเอาจังจากการพิจารณาของเบนิมารุเขาเคยบอกว่าก๊อบเอมอนพึ่งความสามารถของตนเองมากจนเกินไปและมีนิสัยชอบการดูถูกลูกน้องกับพวกพ้องนี่เองคือเหตุผลที่แม้ว่าเขาจะเหนือกว่าก๊อบตะตอนที่ดวลความสามารถทางด้านร่างกายแต่ก็เป็นหัวหน้าหน่วยไม่ได้ ถ้าคราวนี้เขากลายเป็นคนที่ใส่ใจลูกน้องแล้วมอบหมายงานให้เขาดูแลก็ได้อย่างไรริบุรุก็อยากให้เขาพัฒนาขึ้น แล้วริบุรุก็พูดกับเขาอีกว่าถ้านายทำภารกิจสำเร็จแล้วได้เรียนรู้บางอย่างถึงตอนนั้นมารายงานผลงานกับฉันซะแล้วฉันจะให้อุจิกาตานะเล่มนี้ที่ฉันทำขึ้นมาเป็นรางวัล เพราะว่าตอนนี้มีการติดต่อมาจากคุโรเบ้ว่าดาบประจำตัวของริมุรุทำเสร็จแล้ว ดังนั้นจึงถึงเวลาอำลาอุจิอคตานะเล่มนี้แล้ว ถึงจะเป็นผลงานที่ทำขึ้นโดยให้ใช้ไปพลางๆก่อน แต่ก่อนหน้านี้มันซึมซับออร่าของริมุรุเข้าไปเลยมีคุณภาพสูงขึ้นพอตัว ขนาดคุโรเบ้ยังตกใจตอนที่ริมุรุเอาให้ซ่อมบำรุง ครั้งหนึ่งหลังจากการดวลกับฮินาตะคงใช้เป็นรางวัลได้พอดี ก๊อบเอมอนที่กำลังตกตะลึงเลยพูดว่าจะจะดีเหรอครับ เขาทำตาโตด้วยความตื่นเต้น แล้วริมุรุก็กล่าวต่อว่า อืม ฝีมือระดับนายคงใช้มันได้ แต่ว่าต้องอุตสาหะให้มากกว่านี้นะ และทำให้ฉันยอมรับก่อนนะ รับทราบข้าก๊อบเอมอนผู้นี้จะสนองความคาดหวังของฝ่าบาทริมุรุให้ชมเอง เขาเอ่ยทิ้งท้ายแล้วมุ่งหน้าไปอารักขาโยไมคุงริมุรุแสดงการจูงใจคนด้วยเหยื่อรางวัลด้วยลูกไม้ตื้นๆนี้ แต่ก๊อบเอมอนจะเข้าใจไหมนะ การที่ได้รับความเชื่อใจจากลูกน้องนั้นยากลำบาก หากไม่ทำให้ทั้งสองฝ่ายได้รับผลประโยชน์ เหมือนกับแนวคิดโบราณเรื่องบุญคุณกับการรับใช้แล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างนายบ่าวก็คงจะพังลง แม้แต่ริมุรุเองก็พยายามทำงานไปพลางกัดกลุ้มไปด้วย แล้วก็พลางคิดว่าจะเอาเขาเป็นตัวอย่างก็แย่นะสิ ก๊อบเอมอนก็มีวิธีการของก๊อบเอมอนริมุรุคิดว่าอยากให้เขาทำอย่างที่ริมุรุคาดหวัง เอาล่ะ เท่านี้ก็แจกจ่ายจดหมายเชิญหมดแล้ว ที่เหลือก็แค่ตัดเตรียมงานให้ทันวันก่อนเปิดงาน เพื่อให้เป็นงานเทศกาลสุดอลังการริมุรุนึกถึงสิ่งจำเป็นสำหรับงานเทศกาลด้วยใจเต้นตึกตัก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่สองก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่เมื่อวานผมไม่ได้ลงเพราะว่าติดธุระนิดหน่อยนะครับ แล้วยังไงวันนี้ผมก็จะลงต่อจากสองคลิปนะครับ